วันนี้นะครับเดี๋ยวจะแนะนำ หก วิธีในการเริ่มต้นขายอาหารบนออนไลน์นะครับให้มียอดขายดีนะครับ ใครที่เป็นมือใหม่มีสินค้าอยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยอยากเอามาขายบนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นพวก Facebook TikTok ไอ จี นะครับหรือแม้กระทั่งเป็นแอป Delivery พวกนี้นะครับก็สามารถดูได้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยครับสำหรับอย่างแรกที่เราต้องรู้ก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือประเภทอาหารที่เราจะขายนะครับ ซึ่งข้อนี้นะครับเราสามารถดูได้จากความชอบความถนัดนะครับ ว่าเราชอบแบบไหนถนัดทำอะไรนะครับ เราก็ลงมือขายสิ่งนั้นไปได้เลยนะครับ จะได้ขายดีนะครับ หรือถ้าใครยังไม่รู้เนี่ยก็อาจจะลองไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ ว่าจะทำเป็นอาหารไทยจีนญี่ปุ่น หรือว่าเป็นพวกนานาชาติอะไรแบบนี้ก็ทำได้นะครับ หรือว่าจะทำเป็นพวกอาหารสำเร็จรูปพร้อมทานก็ได้นะครับ เป็นอาหารแช่แข็ง หรือว่าจะเป็นพวกวัตถุดิบปรุงรสอะไรพวกนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ลูกค้าเมื่อลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยให้เขาเอาไปทำต่อได้นะครับ พวกซอสพวกเครื่องปรุงรสอะไรแบบนี้นะครับ และอย่างที่สองนะครับเราต้องรู้ก่อนว่ากลุ่มลูกค้าที่เราจะขายให้เนี่ยเขาเป็นใครนะครับ อันนี้เนี่ยบอกเลยว่ามันสำคัญมากเพราะว่าเราต้องวางแผนก่อนที่เราจะเอาไปขายจริงนะครับ ก็อย่างเช่นเขาอายุเท่าไหร่นะครับ ลูกค้าของเราเนี่ยเป็นวัยรุ่นหรือเปล่าเออหรือว่าเป็นคนที่มีอายุมากแล้วนะครับ เป็นผู้ชายผู้หญิงอะไรแบบนี้นะครับ ชอบเล่นชอบทำกิจกรรมอะไรนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยต้องเพิ่มอีกข้อหนึ่งก็คือว่าลูกค้าเราอ่ะเขาชอบอยู่โซเชียลแพลตฟอร์มไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok เป็น Facebook เป็น ไอ จี นะครับ เป็นอะไรพวกนี้หรือเปล่า เราต้องรู้ก่อน อันนี้เป็นการวางแผนเบื้องต้นก่อนนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่เราต้องรู้นะครับก็คือต้องคาดการณ์ว่าลูกค้าเราเนี่ยเขามีรายได้ประมาณเท่าไหร่ เขาพร้อมที่จะจ่ายเงินเท่าไหร่ในการซื้อของนะครับ อันนี้นะครับก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เราจะได้เตรียมตั้งราคาขายให้ถูกต้องนะครับและข้อที่สามก็คือช่องทางการขายบนออนไลน์นะครับ เราต้องรู้ก่อนเลยว่าสินค้าของเราอ่ะมันเหมาะกับการขายบนช่องทางไหนนะครับ อย่างถ้าเกิดว่าคุณทำเกี่ยวกับพวกอาหารสดใช่ไหมอาหารพร้อมทานอย่างเช่นผัดกะเพรา อาหารตามสั่งหรืออะไรพวกนี้ของกินสดๆแบบนี้มันก็จะเหมาะกับพวกแอป Delivery มากกว่านะครับ อย่างพวก Grab Line Man นะครับ แล้วก็ Food Panda เนี่ย แต่เนี้ยมันมันปิดตัวไปแล้ว หรืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณทำเป็นอาหารแบบสำเร็จรูปเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นแช่แข็งหรือเป็นวัตถุดิบอะไรพวกนี้ คุณอาจจะขายบนโซเชียลมีเดียได้นะครับ พวก Facebook พวก ไอ จี พวกนี้ อันเนี้ยค่อนข้างที่จะกว้างกว่านะครับ แล้วก็มีโอกาสที่คุณจะขายได้มากกว่าในแอป Delivery นะครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นว่าขายน้ำพริกแล้วกันนะครับ น้ำพริกเนี่ยถ้าเกิดคุณขายบนแอป Delivery เนี่ยมันอาจจะขายได้แค่ในกลุ่มแคบๆนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเอาไปขายบนออนไลน์ใน Facebook อะไรแบบนี้ คุณมีโอกาสจะขายได้ทั่วประเทศนะครับ ยังไงลองเลือกก่อนแล้วกันว่าสินค้าของเราเนี่ยมันเหมาะกับช่องทางบนออนไลน์ช่องไหนนะครับ และอย่างที่สี่นะครับ ถ้า packaging คุณดูดีเนี่ย คุณได้ยอดขายแน่ๆครับเพราะต้องบอกเลยว่าตัว packaging เนี่ยมันเป็นหน้าตาเป็นตัวดึงดูดความสนใจเลยนะครับ เอ่อ เราจะซื้อของเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าของชิ้นนั้นเนี่ยมันดีหรือเปล่า มันอร่อยหรือเปล่าใช่ไหม แต่ถ้าเกิดหน้าตามันดูดีเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะทำให้คนเนี่ยอยากจะซื้อของชิ้นนั้นได้ง่ายๆนะครับและการที่ packaging มันโดดเด่นนะครับมันมีลูกเล่นมันมีกิมมิคของมันเนี่ยรู้ไหมครับว่ามันสามารถเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเราได้ทุกคนนะครับลองดูตัวอย่างแล้วกันนะครับอย่างภาพด้านล่างซ้ายมือนะครับไอ้สีดำๆเนี่ยคือถ้าหยิบออกมาจริงๆมันคือคุกกี้ก้อนดำๆก้อนหนึ่งนะคือถ้าดูเปล่าๆเนี่ยมันก็อาจจะราคาไม่กี่บาทอะเนาะมันก็ดูแบบไม่ได้น่าซื้อไม่ได้น่ากินสักเท่าไหร่เนาะแต่พอมันใส่ซองเข้าไปแล้วเนี่ยทุกคนดูดิมันดูน่าสนใจมากๆนะครับแล้วมันก็เพิ่มมูลค่าสินค้าตัวมันเองได้ด้วยแล้วก็อีกอย่างนะครับรูปตรงขวามือเนาะเห็นไหมขนมปังเนี่ยฟิตบัน นะครับคือขนมปังธรรมดาเลยแต่พอเขาใส่ packaging สวยๆใช่ปะเป็นเหมือนรูปกล้ามท้องซิกแพคอะเฮ้ยมันดูมันดูน่าสนใจอะแล้วมันก็ดูรู้เลยว่าเฮ้ยเหมือนกินขนมปังตัวเนี้ยแม่งดีเพื่อสุขภาพแน่ๆแบบเนี้ยทำให้มูลค่าสินค้ามันดูมันดูดีขึ้นนะมันดูมากขึ้นเลยแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องอยู่ที่ว่าลูกค้าของเราเป็นแบบไหนรายได้เขาพร้อมที่จะจ่ายมากน้อยแค่ไหนนะครับเราก็ทำแพคเกจจิ้งให้มันเหมาะกับกลุ่มลูกค้าของเรานั่นเองครับ และข้อที่ห้านะครับถ้าเกิดว่าเราเลือกบริษัทขนส่งที่ดีเนี่ยค่าใช้จ่ายของเรานะครับก็จะถูกลงเห็นมีหลายคนถามเข้ามากันเยอะนะครับว่าแบบขนส่งเจ้าไหนดีไม่ดีอะไรแบบนี้อันนี้บอกตรงเลยว่า จริงๆแล้วมันไม่มีขนส่งเจ้าไหนดีที่สุดนะครับมีแต่ว่าเราต้องคอยดูว่าเจ้าไหนเนี่ยที่เขามีปัญหาน้อยที่สุดแล้วเขาก็แก้ปัญหาได้เร็วที่สุดนะครับเราต้องเลือกขนส่งแบบนี้เนาะ แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่มีออเดอร์สินค้ามากขึ้นแล้วนะครับมีการส่งเยอะส่งบ่อยนะครับแนะนำเลยว่าให้คุณลองไปขอ rate ราคาพิเศษกับทางร้านเขาเลยนะครับอันนี้จะขอได้แต่อาจจะต้องมีปริมาณที่ค่อนข้างมากนิดนึงนะแล้วก็อยากจะแนะนำเลยนะครับว่าเราไม่ควรที่จะใช้บริษัทขนส่งเดียวนะครับอันนี้คือเป็นอะไรที่เสี่ยงมากนะครับเพราะว่าถ้าเกิดขนส่งนี้มีปัญหาปุ๊บอะเราจะซวยเอาง่ายๆนะฉะนั้นนะครับลองกระจายความเสี่ยงไปที่ขนส่งอื่นดูบ้างนะครับและสำหรับบางคนนะครับที่บอกว่าถ้าส่งน้อยแต่อยากได้ราคาถูกอะมีไหมจริงๆมันมีนะครับให้เอางี้ แนะนำแบบนี้แล้วกันว่าให้คุณลองไปมองหาระบบหลังบ้านดูแล้วกันเพราะตอนนี้ระบบหลังบ้านอะได้ค่าส่งถูกมากจำไว้นะครับว่าถ้าเกิดค่าส่งเราถูกเนี่ย เราจะได้กำไรมากขึ้นอันนี้สำคัญมากถ้าค่าส่งคุณถูกเมื่อไหร่คุณจะมีกำไรมากขึ้นแน่นอนครับ และข้อที่หกข้อสุดท้ายนะครับตั้งราคาให้เป็นยอดขายคุณพุ่งแน่ๆ ผมทำตัวอย่างมาให้ดูสองข้อนะครับคุณลองดูให้หน่อยละกันว่าถ้าคุณเป็นลูกค้าเนี่ยคุณอยากจะเลือกตัวเลือกไหนมากกว่ากันนะครับลองดูอย่างตัวเลือกแรกเนี่ยผมขายน้ำพริกแม่บุญเนี่ยผมก็ตั้งราคาเลยว่ากระปุกละหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มีค่าส่งสามสิบห้าบาทค่าเก็บปลายทางด้วยผมบวกเพิ่มอีกยี่สิบบาทนะครับซึ่งยอดรวมเนี่ยที่ลูกค้าต้องจ่ายก็คือหนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทส่วนอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับขายน้ำพริกเหมือนกันผมเขียนเลยขายหนึ่งกระปุกหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทแต่ผมส่งให้ฟรีนะครับเก็บเงินปลายทางได้เลยสองตัวเลือกนี้นะครับพูดกันแบบตรงๆเลยก็คือลูกค้าเนี่ยมักจะเลือกในตัวเลือกที่สองมากกว่าเพราะว่าการที่เราเนี่ยไม่สร้างเงื่อนไขให้ลูกค้าเยอะมันเป็นการที่ช่วยให้ลูกค้าเนี่ยตัดสินใจซื้อได้ง่ายข้อสำคัญเลยก็คือว่าเราเนี่ยควรจะสร้างความไว้ใจให้กับลูกค้านะครับให้ลูกค้าเขารู้สึกว่าเขาซื้อกับคุณแล้วเขาไม่ถูกเอาเปรียบ และวิธีนี้นะครับผม confirm เลยว่ามันเป็นวิธีการปิดการขายที่ง่ายและเร็วขึ้นมาก และนี่ก็คือ หก วิธีที่อยากจะแนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะครับที่อยากจะขายอาหารบนออนไลน์ให้มียอดขายดีๆนะครับ ลองเอาไปทำตามกันดู แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรตรงไหน ติดตรงนั้นตรงนี้ คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ